ความรู้สึกกับพี่น้องที่เห็นพี่น้องเห็นนั่นแหละนะคะ ความรู้สึกก็คือตั้งแต่วันแรกที่เราเรารับเขาผูกเอาผูกแขนว่าเป็นลูกเนาะเอามาเป็นลูกสาว แล้วก็พาเขากลับกลับบ้านเขานะคะ ไปหาพ่อหาแม่ แม่พ่อนกับ ได้คุยกับแม่เพิ่นได้คุยกับพ่อเพิ่นนะคะ แล้วก็เขาก็บอกทุกอย่างให้เพิ่น ได้ดีดีใจแล้วก็ให้เพิ่นแบบว่า เหมือนลูกๆเข้ามาอยู่กับเราให้เขาสบายใจแล้วก็บอกหมดทุกอย่างแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือแบบว่าเออเราจะเริ่มทำงานแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะ มือรุ่นมากไข่อาจารย์ซ้อเขียนเพลงเลยอซอหอบฝันข้ามฝั่งโขงให้หน่อยอซอเลยบอกอุ้ยเพลงซื้อเพลงดีเลยซื้อเพลงดีโอเคโอเค เขียนแค่ชั่วโมงเดียวก็ส่งเพลงมาให้ นะคะ ส่งเพลงมาให้ เสร็จแล้วปุ๊บ
ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ
ใช่ใช่ นะคะ หลังจากนั้นก็พาน้องไปหาพ่อหาแม่ได้
บ่เด้อันตอนแรกบ่บ่ได้เขียนเกิน
เออเออใช่ใช่ตอนแรกมีมี
ยังไม่ได้เขียนเกินนะ
ตอนแรกไม่ตะเพลงซื้อ
อ่า แม่พรก็เลยโทรกลับมาหาผมว่า
มันต้องมีเกินนะ
มันต้องมีเกินเอาเกินจักหน่อยได้ป่ะนะก็เลยเขียนเกินกลับไป
เอาเอาเป็น
ผม
เอาเป็นหัวเพลงจังหน่อย
ผมเขียนเกินอยู่ประมาณห้านาทีครับพี่น้อง
อ่า
เพลงนี้ก็ เอฟ ซี เป็นคนตั้งให้เด้อค่ะแม่
ใช่ ใช่
ชื่อเพลง
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทยนี่พี่น้องเสียวาแล้วเขียนหานาที
ครับผม ผม ผมเขียนอยู่ห้านาทีครับแล้วผมก็ส่งไปเลย
นะคะ
จวดทางอีก
มันเป็นอะไรที่ มันมันเหมาะทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องคือ
ครับ
คือเหมือนเหมือนบังเอิญ
ครับ
บังเอิญทุกอย่างเหมือน
ครับผม
อ่าแม่พ่อนไปเอาไทยเอ็มวีเพิ่มเติมเหมือนกัน จากรถรถสีชมพูรถสองแถวเอ้ยรถอันรถอ่าเพราะนั้นรถอย่างก่อนรถโดยสารเนี่ยพี่น้อง
รถโดยสารรถโดยสาร
เราเลยสาร
ใช่ รถโดยสารมาคือตอนตั้งกล้องแล้วพอดีได้พี่น้องตั้งกล้องแล้วเขายางหาแต่
โดยสารกลับมาปั๊บเลย
ใช่เราเดินหากำลังเดินหาว่าเราจะถ่าย
บ่ได้เมกกันไว้เลย
เขาสิถ่ายมุมไหนก่อนจริงไหมพี่น้องเขาจะถ่ายมุมไหนก่อนมันมันก็แบบว่าเหมือนแลนของว่าแบบเด็กบีบแต่แต้แต้แต้นั้นวันนั้นเราไลฟ์สดอยู่โมโมไม่โมทำคลิปอยู่
ประประจวบเหมาะพอดี
ใช่ อ่าอินนี่สมาว่าพี่พ่อรถมารถมา
อืม
เออเขาก็แบบอุ้ย รถในสีแวแบบว่ามันเป็นอะไรที่มีแต่แบบประจวบเหมาะหมด
เอา เอา ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง มันก็มีมันเป็นเรื่องคันว่าบังเอิญกับแมนคันว่า อ่าหลาย ๆ อย่างที่เหมือนเหมือนเพื่อนฝันมาให้เลยไหม
แม่น
เหมือนเหมือน
คันสวรรค์ปั้นแต่งอีหลีกับฝากพี่น้องนั่นล่ะ
ใช่เหมือน เพื่อนฝันมาให้แล้วพี่น้องมันมันเป็นบังเอิญว่าสิ่งที่ไม่ไม่น่าเชื่อก็มีมันเยอะแยะเลยที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นหลายอย่างหลายแนว ซึ่งทำให้เราที่ว่าเออคิดว่าจะไม่ทันก็ทัน
ครับ
คิดว่าจะไม่ได้ก็ได้เหมือนมือน้องใส่เสียงแบบนี้พี่น้อง มันที่เขาเข้าอัดเหมือนกันนะคะ มือนั่นน้องก็คือเมื่อยรถนะเนาะเราไปถึงประมาณหกโมงอ่ะฝนตกตลอดทางเขาแล่นเร็วบ่ได้นะคะพี่น้องสามพันแล้วนะคะขอบคุณหลายๆพี่น้องวันนั้นเราเราเราวิ่งรถเร็วไม่ได้นะคะไอ้น้องเตะใส่กรไอ้เตะอัตชัยใส่กรแม่กับว่าเตะเขาของอัดถามพี่ถามแม่แล้วเด้อเพราะว่าแม่น่ะเดี๋ยวรถบ่ได้รถฝนมันตกตลอดทางไม่บางสี่ เข้าไปหอดหกโมงกว่าไปหอดแม่พ่อนกะแกงเห็ดแกงหยังกับน้องตัวอาจารย์กินเขากินข้าวแรกแล้วเนาะใจเย็นๆใจเย็นแล้วก็เข้าห้องอัดกันสองทุ่มสองทุ่มกับสามทุ่มนะลูก
ครับ แม่นครับ
นะคะพี่น้องเซบว่าน้องเข้าห้องอัดน่ะเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้เลยเด้พี่น้องไม่ได้เลยน้องน้องร้องความจังหวะ คำน้องยืด
อืม
หลายอย่างเลยที่เราเดี๋ยวพวกนางก็อาจารย์สวัสดิ์ก็อาจารย์ซ้อว่าเออสิเอาประมาณใดมันต้องเบิดขึ้นเบิดมือบ่อีกบ่สินะใช่มันไม่ธรรมดาแล้วจริงแล้วทีนี้พ่อน้องลองของจังหวะนี่รอบแรกที่ว่าเราให้น้องเป็นไกด์ของตัวเองเนี่ย
ไม่ธรรมดา
มี มีช่วงหนึ่งอ่า คำลาน ปิดแอร์ไว้ แล้วก็ร้องไปชั่วโมงหนึ่งออกซิเจนมันเบิดบัดนี้
อ่า นางจะเป็นลม
อ่าก็เลยเปิดออกมา
พี่น้องเสีย ใช่แต่
อาจารย์สวัสดิ์ได้ย่างเข้าไป
อืม
บอกว่าลืมเปิดแอร์มาแล้ววะ
พี่น้อง เนาะนางไกด์รอบแรกที่ว่าร้องร้องอ่ะขอบจังหวะน่ะนางไก่ไว้เนาะก็จะบอกว่าอีหลาลูกเอาจริงเลยได้ป่ะนี่
อืม
เอออาจารย์สวัสดิ์ก็บอกว่าเอาจริงเลยได้ลูก
อืม
เออนางก็บอกว่า ไม่บ่ได้แม่หนูต้องเอาให้ได้หนูต้องเฮ็ดให้ได้แบบว่า ก็คือใช่ความตั้งใจของนางเราก็คิดอยู่เลยว่าโอ้ยมันสิออกมาประมาณใดเขาสิต้อง
ความตั้งใจของเขา
อ่าเขาสิตัดต่อจังใดเขาสิแบบใดมันจะสิเป๊ะนะพี่น้องอู้คิดยากบ่คัก บาดนี้ถ้าตั้งไปเอาจริงมาพี่น้องนี่แหละมันเป็นความเชื่อ
เป็นจั่งใดบัดนี้
มันเป็นความเชื่อเลยแม่ก็ทำจังหวะมืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอาจารย์สวัสดิ์เป็นจังหวะมือ
อืม
เรา
เสียงพุ่งมาจวดจวดเลย
เราทำจังหวะมือช่วยกันนะคะ ว่าต้องโต๊ะของ
อ
เป๊ะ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 ทุกคำเลยนะลูกหนูต้องร้องทุกคือไม่ต้องยืดต้องอะไรพี่น้องเสียบอกว่า
ื ม
เขาทำได้เลยตั้งแต่รอบแรกเลย
ภายในขณะนั้น
ใช่ตั้งแต่ตอนเกินตอนแรกเลยอ่ะ
เหนือความคาดหมาย
ใช่แม่บอกว่าเอ้าอาจารย์ นั่งเกินได้เป๊ะเลยแบบนี้บ่บ่ บ่เพี้ยนบ่ขามหองบ่ยืดบ่หยังอาจารย์ก็งง งงว่าเอ้า เฮ้ยเป็นไปได้จังไดจากตอนแรกอะไม่ได้เลยพี่น้องก็คือเลยที่แรกน่ะเราเราก็คิดว่าอุ้ยสำเนียงเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมบาดบ้านเขาจะลองเพลงประมาณนี้บ่เขาก็คิดว่าเออเนาะ
อืม
เขาเสียจังไดวะเขาจังสิแบบ คืออุ้ยคิดยากเลยพี่น้อง หลังจากเข้าไปห้องอัดเตียวบาวามันเป็นอะไรที่โอ้โหว่าเกิดที่ยังขึ้นกับเขาอ่ะมันได้เลยได้แบบเสียงเขาก็ลอยมาเลย ใช่เสียงนางก็ลอยมาเลยพี่น้องแบบ
เสียงมันออกมาเองวะ
ใช่
มึงระวังเลยระวังเลยเอาตอนนั้นเอา
เราก็บ่รู้คือกัน
แล้วตามเขาไปอีกเขาเข้าไปอีกรอบสองก็คือเขาไปลักปิดแอร์
อืม
แม่บอกว่ากีฬาเย็นไปบ่ห้องเย็นบ่เพราะว่าแม่น่ะนิสัยของแม่ใส่เสียงน่ะแม่จะชอบปิดแอร์เพราะว่าแม่ไม่ชอบแอร์แม่ชอบร้อนๆใช่นางก็เลยจะไปเรียนแบบเรา
ครับ ครับ ครับ
อุ้ยเอาเข้าไปเราก็เลยไปปิดแอร์แม่ก็รู้ว่าปิดแอร์ไม่รู้ว่านางปิดแอร์ที่นี่ นางเลยแบบลองไปลองมาบอกว่าอันหนูเมื่อยหนูจะเป็นลมแบบว่าหนูหรือมันไม่มีอากาศหายใจ แม่ก็ไปยังพี่น้องมันมันร้อนอ่ะ
เกือบบ่ได้มีมื้อนี้
ใช่
แม่นบ่
เดี๋ยวก็ได้เป็นเพลง
เดี๋ยวประมาณเคิงประมาณเคิงเพลงแม่ประมาณเคิงเพลง
เอา
ใช่ก็เลยว่านี่แหละพี่น้องมันหลายสิ่งหลายอย่างอะไรอะไรอะไรก็เกิดขึ้นที่ที่ว่าเราเราก็คือว่าฝันไหม
บ่ธรรมดาเนาะ
มันก็ออกมาประมาณนี้พี่น้องจังถามฟังมืออื่น
อืม
นะคะว่าเสียว
เอา กราบสวัสดี เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี คำหล้า เพชรลำเพลิน เอฟ ซี แม่พรเพชรดีหมอลำเพชรลำเพลินทุกๆคนนะคะ เช้านี้มาพบกับ เอฟ ซี ของยายตุ้มทุกๆคนนะคะ ณ เวลานี้เวลานะคะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพี่น้องทุกคนกะรอลุ้นเพลงของคำหล้า เพชรลำเพลินที่จะลงในเวลาลงเต็มเพลง ในช่องหมอลำเพชรลำเพลิน Official นะคะพี่น้องณเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเนาะ ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงเต็มๆและก็ช่วยกัน ดันเพลงน้องให้ได้วิว ผ่านตามเป้าหมายที่ทุกคนรอคอยนะคะ เราก็ ยายตุ้มก็อยากให้มาฟังก่อนจะมาเป็นเพลงนี้ว่ามันเป็นยังไงเนาะวันนี้ยายตุ้มก็คงจะช่วยกันอีกเหมือนเดิมนะคะช่วยดันเพลงน้องช่วยปั่นยอดวิวเนาะให้ได้ยอดวิวตามเป้าหมายนะคะ หวังว่า เอฟ ซี ทุกๆคนของหมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี น้องเป็ดน้อยคำหล้า เพชรลำเพลินก็คงจะได้ช่วยกันทั้งวันเลยนะคะวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอย่าลืมเนาะเพิ่นตั้งเป้าไว้เท่าไหร่เนาะยายตุ้มตั้งไว้แสนหนึ่งเด้อ <laughs> สำหรับผู้บริหารแม่พรเพิ่นก็ตั้งไว้หนึ่งล้านเนาะก็เป็นอะไรที่ทำให้ได้ลุ้นนะคะยายตุ้มนี่ตั้งความหวังไว้น้อยๆถ้าได้เกินหนึ่งแสนยายตุ้มก็ดีใจกับน้องแล้วนะคะ อันนี้มันแล้วมันมัน เราเป็น YouTube ช่องน้อยๆเนาะตั้งไว้น้อยๆแต่ว่าผู้บริหารเพิ่นก็ตั้งไว้หลายๆเพื่อให้เป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงผลักดันนะคะทุกคนช่วยกันนะคะก่อนจะถึงเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีในวันนี้นะคะสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเรามาช่วยกันนะคะพี่น้องยายตุ้มก็มาเจอกับพี่น้องแค่นี้ก่อนนะคะถึงเวลาแล้วก็จะได้ช่วยกันนะคะขอให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดดีพูดดีทำดีเด้อก่อนจบกะฟังทีเซอร์ของน้องไปก่อนนะคะก่อนจบคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงกะ ช่วยกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะรักเพชรลำเพลินรักเป็ดน้อยคำหล้า รักทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ เจอกันนะคะใกล้ๆเที่ยงนะคะจะมาพบกับ เอฟ ซี ของยายตุ้มอีกทีนึงนะคะมาดูยอดวิวว่ามันจะไปได้เยอะขนาดไหนนะคะคลิปนี้ก็ ขอลาแค่นี้นะคะฟังทีเซอร์น้องท้ายคลิปนะคะ
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย สะหวันนะเขตมาเพชรลำเพลิน สะอ่อนแฟนเสีย ซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกิน น้ำตาสิไหลยามได้ออกเกิน บนเพชรลำเพลิน แฟนเอิ้นคำลา